เราจะเริ่มจากอ๋อเราก็มี <laughs> อาจารย์ อาจารย์สุรักษ์นะครับศิวรักษ์ให้เกียรติมา จะจะคุยได้ไหมครับหรือมาฟังเอาไปมาฟังนะครับแล้วก็ อันนี้ดูเหมือน มาฟัง ครับแต่ดูจะเกี่ยวข้องนะครับกับหัวข้อการเสวนานี้เอ่อ เราเริ่มจากคุณวิจักขณ์ก่อนละกันว่า จริงๆผมก็เราก็ยังไม่เคยคุยกันมากเพราะฉะนั้นผมจะถามแบบคนที่ไม่รู้ประวัติอะไรเลยนะครับก็คือ เป็นมายังไงถึง มีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับจะเรียกว่าธรรมะไหมเกี่ยวกับธรรมะ ละกันนะครับครับ
ก็เอ่อ สวัสดีครับ ผม จะอาจจะเล่านิดนึงครับว่า แนวทางที่ผมสนใจเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นสำนักพิมพ์เนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับ ก็คือว่า มันก็อาจจะเป็นคล้ายๆไงอะเด็กผู้ชายโตขึ้นมาพอถึงอายุ จุดหนึ่งนะครับก็เริ่มมีความสงสัยคำถามเกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับตัวเองนะครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นก็ประมาณช่วงสักสิบเจ็ดสิบแปดอะไรเงี้ยครับสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดช่วงนั้น แล้วก็ มันก็เป็น step มาครับก็อาจจะเริ่มจากการแบบตั้งคำถามกินเหล้าเมายาอะไรเงี้ยไปเรื่อยแล้วพอ ได้มาเจอ พุทธศาสนาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ ช่วงประมาณอายุสิบแปดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอเรียนจบก็ได้มีโอกาสไปบวชนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น chapter แรกที่ทั่วๆไปที่ ผู้ชายไทยจำนวนไม่น้อยก็ไปหา
คือคำว่ามีโอกาสไปบวชนี่คือเรา อยากจะไปบวชหรือว่าเป็นตามธรรมเนียม
ใช่ ใช่ครับอยากจะไปบวช
อยากไปบวชคือคิดเองว่าจะไปบวช
ใช่ครับคือเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าอยากจะมีเวลาว่างนะครับเหมือนพอเราเรียนจบปุ๊บเรารู้สึกว่า
เพราะว่า
เราต้องอ่านหนังสือตามที่เขาให้กำหนดให้เราอ่านมาตลอดใช่ไหมครับแล้วถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนเขาก็เรียนต่อปริญญาโทกันละ แต่เราเนี่ยอยากจะมีเวลาว่างคือเราอยากจะมีช่วงเวลาหยุดนะครับผู้ชายเนี่ยก็มี privilege เนาะ คือมีคนเลี้ยงเราได้ก็คือเราไปบวชเนี่ยเราก็มีข้าวกินนะครับแล้วเราก็อิสระมากเลยอ่ะเหมือนคล้ายๆว่าถ้าถ้าเรามองในแง่ว่าบวชเนี่ยให้อิสรภาพกับเราช่วงหนึ่งจะทำอะไรก็ได้จะเดินทางไปไหนก็ได้ นะครับไม่ต้องห่วงอะไรเลยแล้วก็ตั้งคำถามกับอะไรก็ได้ แล้วก็ในช่วงเวลาบวชเนี่ยมันก็ เป็นโอกาสที่ดีมากที่เราได้พบกับ เพื่อนพระเนี่ยนะครับที่ต่างอายุกันมากนะครับมีตั้งแต่เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบนะครับยี่สิบเหมือนเรา แล้วแต่ละคนเนี่ยก็หัวหัวล้านเหมือนกันนะครับแล้วก็ เรียกกันว่าท่าน นะครับมันก็จะมีความรู้สึกที่มันเท่าเทียมแล้วก็เราก็จะได้เรียนรู้จากคนมากมายนะครับตอนช่วงนั้นเนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเออมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราได้หยุดพักแล้วก็ได้ได้ค้นคว้าหาความรู้ คือผมเป็นคนที่สนใจโลกอยู่แล้ว ครับสนใจโลกอ๋อแล้วตอนที่บวชที่อยู่ที่สวนโมกเนี่ย ผมได้งาน อ่านงานของอาจารย์สุรักษ์เนี่ยครับซึ่งก็เป็นแรงบันดาลใจ อีกอันให้กับผมว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว พุทธธรรมหรือพุทธศาสนาเนี่ยมันสามารถที่จะออกมาอยู่ นอกวัดได้นะครับออกมาอยู่ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมันตรงกับที่ผมสนใจจริงๆครับคือว่าพุทธธรรมในโลกสมัยใหม่ อ่าเนี่ยก็คือเป็นจุดที่มันเริ่ม ให้ผมชัดขึ้นนะครับว่าผมสนใจตรงนี้แล้วก็อยากสื่อสารเรื่องนี้ เป็นจุดของการทำสำนักพิมพ์แล้วก็แปลหนังสือด้วย
คือพอเรียนจบก็ พร้อมๆกับช่วงเวลาที่แปล หรือว่าเริ่มแปลขณะที่อยู่
ก็ เล่มนี้ครับถ้าเกิดว่าหลายคนคงเคยเห็นเป็นเล่ม งานแปลเล่มแรกที่ผม รวมรวมขึ้นมาจาก บทความแปลที่ผม แปลแล้วก็ส่งไปตาม bookpage ดอท คอม ประชาไทย ทุกเสขียธรรมอะไรพวกนี้ครับส่งไปตามออนไลน์ทั้งหลายตอนที่เรียนอยู่ ปี สองพันสี่ นะครับตอนนั้นผมอายุประมาณ ยี่สิบสี่ ผมเรียนแล้วผมเจอเรจจี้ละตอนนั้นแล้วผมก็มีแรงบันดาลใจมากรู้สึกแบบว่าน้ำตาไหลทุกวันเรียนนะครับอยู่ห้องเรียนนะเข้าห้องเรียนแล้วก็รู้สึกว่ามันได้เจอเส้นทางตัวเอง แล้วก็ชิ้นแรกอาจารย์สุรักษ์กลับไปแล้วเสียดายนะครับชิ้นแรกที่ผมแปลเนี่ยก็คือว่าเป็นการ สนับสนุนจากอาจารย์สุรักษ์ก็คือว่าอาจารย์สุรักษ์บอกว่า คุณก็ลองแปล บทสัมภาษณ์ของอาจารย์คุณสิ เนี่ยแปลออกมา มันจะได้เป็นประโยชน์กับตัวคุณและประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับตอนนั้นผมก็ถามอาจารย์ว่า แล้วผมจะแปลได้เหรืออาจารย์ อาจารย์สุรักษ์ก็บอกว่า แปลได้อยู่แล้วแปลแล้วผมลงให้ด้วยนะครับตอนนั้นผมอายุยี่สิบสี่นะครับ ผมก็แปลงานชิ้นแรกเป็นบทสัมภาษณ์ของอาจารย์ แล้วก็ส่งให้อาจารย์สุรักษ์ลงใน นิตยสารของแก
บทสัมภาษณ์ของอาจารย์นี่หมายความว่าคุณวิจักขณ์ไปสัมภาษณ์อาจารย์หรือว่าแกให้สัมภาษณ์
แกให้สัมภาษณ์
ให้สัมภาษณ์นิตยสารหรืออะไร
ครับเป็นการสัมภาษณ์ลงนิตยสาร Bicycle
โอเค
เป็นนิตยสาร Buddhist Review ของอเมริกา
ครับ อืมอืมครับครับ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการ ทำงานแปลรู้สึกว่าสนุกมากเพราะว่า มันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเรากำลังแปลงานของคนที่เราเรียนจากเขา โดยตรงแล้วมันมันเป็นการเรียนมากกว่าความคิดนะครับ คือมันกำลังเป็นการแบบว่าแปลเปลี่ยน ศักยภาพทั้งหมด ทำให้เราค้นพบตัวเองแล้วมันตื่นตัวตื่นเต้นนะครับแล้วก็แปลงานรู้สึกว่ามันมีมีพลังมากตอนช่วงนั้น ก็กลายมาเป็นเล่มนี้ครับ
แต่อาจารย์นี่เป็นเป็นฝรั่งแต่ว่าบวชใช่ไหมครับคือแกเป็นอ๋อไม่ได้บวช
ไม่ครับ เป็นเป็น professor เลย
เอ Professor โอเค
เป็นอาจารย์แบบคนขาวผูกไท สอนอยู่ในห้องเลคเชอร์ ครับ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดไงก็คือเป็นคนขาวทั่วๆไปเลยครับแต่ว่า พอเราเรียนเรียนกับเขาไปเราก็จะเริ่มเห็นแบบคล้ายๆประตูอะว่าเขากำลังสื่อสาร กับอีกเรื่องหนึ่งด้วย นะครับเหมือนเขาเปิดประตูให้เราเข้าไปสู่โลกที่มันลึกเร้นลับกว่าที่ ทั่วๆไปที่เรา เรียนกับเขาครับแล้วสุดท้ายผมก็ค้นพบว่าเขาก็เป็นอาจารย์สอนธรรมะด้วย
เรามีวิทยากรมาหลายท่านแล้วก็น่าจะได้คุย คุยกันมากกว่านะครับเอ่อเพราะฉะนั้นผมจะส่งไมค์ให้ท่านอื่นบ้างดีกว่าจะได้จะได้คุยคุยกันแล้วเดี๋ยวผมจะมีคำถามแบบถามรวมๆที่ที่น่าที่น่าจะตอบกัน
ครับ เดี๋ยวผมอาจจะ บอกนิดนึงว่าทำไมผมแบบว่ารู้สึกว่าสองคนนี้
หรือคุณ ครับครับ
จริงๆสองคนนี้ก็มีอิทธิพลกับผมมากนะครับ อย่างอาร์ตเนี่ย จริงๆผมรู้จักจากแฟนอาร์ตก่อน เพราะว่าตอนที่ผมเขียนเรื่องราวของผมเนี่ยผมเขียนลงบล็อก แล้วก็ไก่แฟนอาร์ตเนี่ยเขาก็เขียนลงบล็อกเหมือนกันชื่อ Solitary Animal ผมยังจำได้ตอนประมาณปีสองพันสี่ แล้วก็ เหมือนเห็นเห็นกันอยู่ครับ แล้วก็ตอนหลังก็รู้ว่าแฟนไก่มาทำสำนักพิมพ์โอ้ my god แล้วตอนนั้นผมก็ประทับใจมากว่า มีสำนักพิมพ์ที่กล้าทำงานแบบ ในเชิงจิตวิญญาณในเชิงเรื่อง ศาสนาแบบโลกโลกที่มันไม่ได้พูดถึงเรื่องศาสนาทีเดียวแต่พูดเรื่องแรงบันดาลใจพูดเรื่อง อะไรที่มันรู้สึกว่าเออคนธรรมดามันอ่านแล้วเข้าถึงได้แล้วก็ทำมาแบบทีละเล่มทีละเล่ม นะครับตอนนั้นก็ประทับใจมากก็ก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆก็อยากฟังอาร์ตว่าทำไมถึงมาสนใจทำสำนักพิมพ์โอ้ my god ที่ทำมาหลายปีทำมากี่ปีละ
เจ็ดแปดปี
เจ็ดแปดปีแล้ว
ทำไมถึงชื่อ Oh my god
ทำไมชื่อ Oh my god จริงๆคือไม่มีที่มาเลยก็คือคิดว่าจะ
คิดไม่ออก
จะตั้งอะไรดีวะอะไรเงี้ยก็คิดคิดขึ้นมาสนุกสนุกว่าชื่อโอ้พระเจ้าแล้วกันเป็นคำอุทานอะไรเงี้ยแต่ว่าคนจะคิดว่าเป็นเป็นชื่อสำนักพิมพ์ศาสนา จริงๆก็คือเป็นคำอุทานเฉยๆไม่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มี ความหมายอะไรที่ลึกซึ้งอะไรเลยครับ
เล่มแรกนี่ก็คือ สนทนากับพระเจ้าใช่ไหม
อันนั้นเล่มที่สามเล่มที่สี่
อ๋อเล่มที่สาม
อ๋อฮะแล้วไม่แต่ไม่มีความหมายที่เกี่ยวกับ
ไม่มีเปิดเปิดเออบังเอิญก็คือ
บังเอิญบังเอิญบังเอิญ
คือคือจริงๆนะครับบอกเอมมี่ออกตัวนิดนึงว่าจริงเนี้ยตั้มชวนมาชวนมาคุยแต่ว่าจริงๆอ่ะผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะคุยอะไร แต่ว่า เก็บความ ความสงสัยในตัวตั้มไว้หลายอย่างที่ว่าวันเนี้ย
เอาเลยครับถามเลย
จะมาถามอยากรู้จริงๆเลย ว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยเผื่อว่าถ้าเกิดมีอะไรก็อาจจะขอขอขอถามหน่อยแล้วกันนะฮะ
อื่นด้วย ถามครับถาม ครับครับ ได้เลยครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งครับอันนี้อาจารย์ต้นที่มาสายทุกงานที่ผมเจอ จริงอาจารย์ต้นนี่มาจากเชียงใหม่ครับขึ้นเครื่องบินมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ แล้วก็หน้าตาก็หล่อมาก คืออาจารย์ต้นนี่ก็เพิ่งมารู้จักเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาครับ คือผมก็สนใจมากว่าทำไมอาจารย์ต้นถึงแปลงานของเชอเกียมตุงปะจริงๆแปลมาก่อนหน้าผมด้วยซ้ำนะครับแปลมาสองเล่ม แล้วก็พอมาคุยกันลึกๆเนี่ยก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างก็มีทัศนคติที่ น่าสนใจมีความคล้ายๆกันอยู่ในเรื่อง เอ่อการใช้ชีวิตนะครับอาจารย์ต้นนี่อาจจะดูเหมือนเพลย์บอยนะครับดูว่าไม่ค่อยว่ามีหลักมีแหล่งอะไรอย่างเงี้ยแต่วิธีการมองในเรื่องศาสนาของอาจารย์ต้นเนี่ยมันมีความ ไม่รู้ว่าผมว่ามันแปลก นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีศิลปะรู้สึกว่าละเมียดกับการ ทำงานมองคนมองสถานการณ์อะไรแบบนี้ซึ่งผมว่ามันมีกลิ่นอายบางอย่างที่ผมสนใจก็คือว่าจริงๆแล้วความยิ่งใหญ่ของศาสนาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวสถานะของมันก็ได้ครับแต่มันอยู่ที่ ยังไงอะมุมมุมมองอะ ความละเมียดของการมองความละเอียดของการมอง อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นแง่มุมที่เราไม่ค่อยพูดถึงว่าศิลปะกับธรรมะมันจะไปด้วยกันได้ยังไงเพราะว่าบางทีเราศึกษาธรรมะไปมันยิ่งแข็งไปเรื่อยๆมันยิ่งกลายเป็นเหมือนกับว่า ยังไงอะเข้าใจไหมอาจารย์ก็จะพูดได้
ก็ต้องเสวนาเรื่องเรื่องศิลปะนะ คือปัญหาก็คือว่าเวลาคนเราทำงานศิลปะ เป็นเรื่องดีงามเป็นเรื่องแบบประเมินเนี่ยศิลปินก็จะบอกว่าคุณไม่เข้าใจหรอกนะว่าสิ่งที่ผมทำมันเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนหรือว่าสิ่งที่ผมทำมันบรรเจิดขนาดไหนอะไรเงี้ยการกันสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องทางจิตนิยมคือ ผมมีความรู้สึกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ที่ตัว เราเอาตัวเองตัวอัตตาไปจับเนาะในหลายๆสิ่งมันก็จะอย่างเงี้ยนะครับคือพยายามจะหาข้อแม้คือคือคุณจะปล่อยให้ใครประเมินก็ประเมินไปเนาะคุณมี tolerance คือคุณคุณอดทนกับคำประเมินแค่ไหนคือศิลปินเนี่ยจะจะมีความรู้สึกว่าทำไปเถอะเนาะอย่าไปแยแสคนอื่นซึ่งตรงนั้นมันก็จะจะแยกจากโลกก็เหมือนนักบวชนะครับในส่วนหนึ่งเขารู้สึกว่าตัวเองบวชมีพระเหลืองขอโทษ <laughs> คือคือก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีมีมีสภาวะที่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 สูงกว่าคนอื่นผมคิดว่าผมคิดว่าไอ้พวกอาภรณ์นี่มันก็เรื่องหนึ่ง เนาะตัวข้างในก็เรื่องหนึ่งนะครับก็คือก็คือคือมันเป็นเรื่องของการประเมินที่ที่ยากพอสมควรสิ่งสำคัญก็คือว่าเราได้ตัวแก่นอะไรจากการที่ชมงานศิลปะเขาหรือแก่นอะไรจากการที่ฟังเทศน์ฟังธรรม นะคือชีวิตมันมันเป็นเรื่องใหญ่เกินกว่าจะแบบว่าโอ้โหอะไรอะไรก็ใส่ลงไปได้หมดอะไรอะไรก็จับยัดได้หมด ผมคิดว่าตรงประเด็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นศิลปะก็ตามการใช้ชีวิตก็ตามอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องเรื่องสำคัญ นะครับผมชอบอันนึงก็ในแง่ของตุงป่าก็คือการที่เขาพยายามจะ ทลายกรอบหลายๆอย่างนะครับในแง่ที่ว่าคนที่พูดเรื่องธรรมะเนี่ย กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ได้นะครับคือตุงป่าเนี่ยเป็นนักดื่มนะมีครั้งหนึ่งที่เขาไปเทศแล้วก็ปรากฏว่าคนคนที่อาราธนาไปเนี่ยไปตามหาตัวปรากฏว่ากำลัง ซัดแชมเปญกันอยู่วุ่นวายอยู่ข้างนอกข้างนอกห้องตอนเข้าไปในห้องประชุมก็ก็โอ้โหก็แบบว่าเต็มที่แต่สิ่งหนึ่งก็คือ ตุงป่าก็บอกว่าพูดกับลูกศิษย์นะว่าถ้าคุณดูดีๆชีวิตเขาไม่เคยกินเหล้าโดยไม่มีสติ ผมคิดว่าผมคิดว่าพุทธศาสนาหรือคนพุทธเนี่ยส่วนมากจะแยกบอกว่าคนกินเหล้าเนี่ยไม่มีสตินี่คือปัญหาที่ที่ผมผมเป็นศัตรูกับสสสมากๆเลยเนาะผมก็เป็นคนดื่มดื่มเบียร์ดื่มเหล้าแต่ผมเป็นคนที่ดื่มเบียร์ดื่มเหล้าอย่างมีสติตลอด อันนี้นี่ผมว่าเป็นประเด็นสำคัญมากๆเลยก็คือว่า ผมไม่ได้ดื่มเหล้าดื่มเบียร์เพราะว่าผมมีความทุกข์ ผมดื่มเหล้าดื่มเบียร์เพราะมันเป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งผมไม่ได้เอาแบบโก้เล้งก็คือเอาเมลัยมาราดราดทุกข์อะนะครับก็คือผมก็ดื่มเพื่อจะนั่งคุยกับคนนู้นคนนี้แล้วผมก็พอรู้สึกว่าผมดื่มเบียร์แล้วท้องอืดผมก็กลับบ้านนอนผมไม่จำเป็นจะต้องพิฆาตเหล้าทั้งหมดในร้านให้หมดเพื่อพิสูจน์ว่าผมเป็นคนมีตับแข็งกว่าคนอื่นผมไม่ไม่ไม่มันไม่มีความจำเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการกินเหล้ามันคนละเรื่องกับการขาดสติ นะครับคุณคุณพิจารณาสิ่งเหล่านี้ว่าที่คุณกินเข้าไปเนี่ยมันมากพอปริมาณที่คุณจะรับไหวไหมคราวนี้คราวนี้กระบวนการความเชื่อบางอย่างของทางการแพทย์ก็สนับสนุนสสว่าเมื่อเรากินเหล้าก็จะขาดสติแล้วก็จะเป็นไปเรื่อยๆก็จะกินหนักขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่าผมคิดว่าการสัมพันธ์กับเหล้าอย่างมีสติเนี่ยคือบททดสอบอันหนึ่งในพุทธธรรมเลยนะ คือคุณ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 จะมีเซ็กยังไงให้มีสติไม่ใช่ว่าคือคือผมผมรู้แล้วมันก็จะมีคำอันหนึ่งซึ่งซึ่งชัดเจนแล้วก็จะจะจะชอบพูดว่างั้นคุณเจริญสติไปเลยทุกอย่างมันแก้ได้หมดนั่นก็อีกประเด็นหนึ่งนะก็คือว่าการที่จะแยกสิ่งเหล่านี้ออกมาเนี่ยมันต้องพิจารณาในกระบวนการใช้ชีวิต นะครับคุณจะรู้เองว่าเออคุณดื่มไปสักสามกระป๋องคุณควรจะเดินเข้าห้องน้ำแล้วก็ทำอย่างอื่นไม่ใช่ว่านั่งอยู่กับมันคือไปปลดปล่อยก็คือว่าจะปัสสาวะหรือล้างหน้าล้างตาแล้วก็คือมันมันจะมีเหมือนกับว่าเราก็รู้ว่าหนังสือเป็นของดีนะวันนี้เราพูดอยู่ในร้าน Bookmoby เนาะลองคุณอ่านวันละสามสิบเล่มสิ ใช่ไหมหรือลองคุณลองคุณอ่านทุกอย่างซึ่งซึ่งซึ่งคุณจำ คล้ายๆกับว่าคุณยัดเยียดมันนะครับไอกระบวนการย่อยมันจะเริ่มมีปัญหา ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่พุทธศาสนาพูดแล้วก็ไม่ค่อยได้ถูกพูดในในแบบของเถรวาทคือความสัมพันธ์กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต ความรักเอ่ยความทุกข์เอ่ยความเกลียด เนาะความเจ็บปวดทั้งหมดเนี่ยคุณสัมพันธ์กับมันยังไงไม่ใช่ว่าคุณคุณมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ดีแล้วคุณกันมันออกไปในที่สุดคุณไม่ได้กำลังเข้าใจมันนะ คุณกำลังสร้างสับเซตใหม่ซึ่งคุณก็ทำตัวเป็นอภิสิทธิชนเหมือนสสสคือว่าฉันเป็นคนไม่กินเหล้านะเพราะฉะนั้นฉันมี morality สูงกว่าคนที่กินเหล้าซึ่งมันเป็นเป็นไปไม่ได้คนไม่กินเหล้าจำนวนมากก็เลวจะตาย ใช่ไหมครับเราก็เห็นอยู่คนไม่กินเหล้าจำนวนมากคนที่ประกาศตนว่าเป็นคนดีก็สั่งฆ่าคนกลางถนนอยู่บ่อยๆใช่ไหมไอ้สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันมันเป็นมันเป็น subject ซึ่งซึ่งสังคมไทยมันมีอาการวุ่นวุ่นวายๆอยู่พอสมควร นะครับอืม พอไหมครับ
ไปเรื่อยๆ
คือจริงๆต้องขอโทษด้วยจริงๆจะพยายามมาให้ทันบอกเขาให้ให้เอาเครื่องจอดตรงลานจอดตรงสยามเขาก็ไม่จอดต้องลงดอนเมืองต้องย้อนกลับมาอีก
คือคือผมว่าสิ่งที่อาจารย์ต้นพูดมองในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือคือเราอาจจะไม่ต้อง มองมันสมครบสมบูรณ์ตามแบบ พุทธศาสนาวัชรยาอะไรก็ได้นะครับคือมองแบบ มองแบบทั่วๆไปอ่ะคล้ายๆเหมือนกับ ยังไง คนธรรมดาธรรมดาที่ อาจจะสนใจธรรมะบ้างหรือไม่สนใจธรรมะบ้างแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนใจเลยก็สนใจอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้สนใจตลอดเวลาไม่จำเป็นจะต้องนำมันมาห่ม กับเราตลอดเวลาครับผมว่าตรงนี้มันทำให้เห็นชัดว่าถ้ามองอย่างที่อาจารย์ต้นพูดนะ เออจริงๆการสนใจธรรมะเนี่ยมันก็สามารถจะเชื่อมโยงกับเรื่องศิลปะ เชื่อมโยงกับเรื่องวรรณกรรม เชื่อมโยงกับเรื่องสังคมเชื่อมโยงกับเรื่องความรักนะครับเมื่อกี้ คือ เรามันจะมันจะดีกว่าไหมถ้าวันหนึ่งเราสามารถจะอ่านหนังสือธรรมะที่พูดถึงเรื่องความรักอย่างมีตรรกะ นะครับ อาจจะพูดถึงเฮเกลบ้างพูดถึง อะไรก็ตามครับที่ที่มันมีตรรกะ หรือเล่าเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสังคมเล่าเรื่องเหตุการณ์ทางการเมืองเล่าเรื่องเหตุการณ์ ข่าว นะครับคือผมว่า มันมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันยังไงอ่ะ มันมันมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจมากในหนังสือธรรมะที่มันน่าจะรวมเข้าไปได้ครับ ทั้งที่ทุกวันนี้มันเหมือนกับว่า ปัญหาผมคือว่าหนังสือธรรมะเราเราเดินเข้าไปใน ซี เอ็ด เนี่ยนะครับ มันช็อกอ่ะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าโอ้โห แม่งหนังสือธรรมะ มันเต็มไปด้วยมันเหมือนกับมันมีกำแพงอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกครับ แล้วมันรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ เรารู้สึกถูกกีดกันไปโดยธรรมชาติของมันเลยแล้วมันเหมือนกับว่าเราต้องแบบ เราต้อง ชีวิตเราต้องแบบอัปรีจริงๆอ่ะเราถึงจะแบบว่าทิ้งชีวิตเราแล้วก็เข้าไปสู่โลกอันลึกลับอันนั้นแล้วจะไม่ออกมาอีก เหมือนเป็นอุโมงค์เข้าทางเดียว แล้วก็จะหายอันตรธานไปในอุโมงค์นั้นนะครับคือผมรู้สึกว่า ผมเห็นแล้วมันมันมีอะไรบางอย่างที่ ผิดปกติ กับ ทัศนคติกับหนังสือธรรมะแบบนี้ นะครับคือโอเคถ้ามันถ้ามันเป็นหนังสือเขาที่แบบว่าขายกันตามเขา ใต้ดินอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะไม่แปลกใจคล้ายๆแบบว่าเออมาบ้านผมเงี้ยแล้วผมก็ขายหนังสือผมอยู่อยู่ อยู่แบบแอบขายกัน ไม่มีลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันเป็นแบบ ถูกกฎเขาเรียกมันอยู่ใน ซี เอ็ด นะครับแล้วมันกินไปแบบสองแผงอ่ะ โดยที่หนังสืออย่างโอ้ my god เนี่ย ก็หาที่มันไม่รู้จะอยู่ตรงไหนอ่ะ คือจะผมก็ไม่รู้ว่าอาร์มีปัญหาก็คือจะไปแทรกอยู่ในปรัชญาศาสนามันก็เต็มไปด้วยแบบ เข้าใจไหมเคยเห็นใช่ไหมครับมันจะไปแทรกอยู่ยังไง อย่างเงี้ยแล้วเวลาคนที่เขาสนใจเนี่ย แบบหนังสือสไตล์ แบบเนี้ย เขาจะต้องเดินไปมุมไหนของร้านหนังสือ อย่างเงี้ยครับคือผมรู้สึกว่ามันเป็น puzzle สำหรับผมมากเลยนะ เอองั้นอาจอาจ
ธรรมะแนวแนวคุณคุณตั้มเนี่ย คือผม คือในในสายตาของคนนอกอะที่อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญธรรมะอะไรไม่ได้ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรว่า เห็นเห็นสิ่งที่ที่ที่ตั้มเขาเขียนหรือ แนวที่เขาแปลเนี่ยผมรู้สึกชอบอย่างหนึ่งก็คือชอบตรงที่รู้สึกว่า มันเป็น เป็นคำอธิบายชีวิตหรือเป็นวิธีการทำความเข้าใจหรือเป็นธรรมะในแบบที่ที่มันเรียกความเป็นเป็นมนุษย์กลับคืนมา มันมันรู้สึกว่า มันเป็นธรรมธรรมะที่มันรู้สึกมัน make sense กับการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆผมก็ไม่รู้หรอกนะมันจริงไม่จริงอะไรยังไงแต่ว่า แต่รู้สึกว่าเฮ้ยคำอธิบายแบบที่มันไม่มีคำตอบสำเร็จรูปอะไรแบบเนี้ยคำอธิบายในแบบที่ให้เรายอมรับหรือหรือ ไม่ปฏิเสธให้เราเอ่อ ใช้สิ่งที่เรียกว่าอะไรกิหลงกิเลสอะไรเนี่ยเป็นเป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจตัวเองเป็นเป็นเชื้อเพลิงในเชิงบวกได้รู้สึกมัน เฮ้ยมัน make sense มันมันรู้สึกว่ามัน มัน มันมีมีมิติที่ที่ ธรรมะในในสังคมไทยแบบนี้มันมันหาไม่ค่อยได้ ก็ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ ชอบรู้สึกชอบรู้สึกว่า หลายๆอย่างอาจจะถกเถียงกันได้นะครับว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรยังไงแต่คิดว่ามันมันจำเป็นจะต้องมีคนนำเสนออะไรแบบนี้ขึ้นมาบ้าง คืออย่างวันก่อนคุยกับพี่คนหนึ่งที่ที่อยู่ในวงการสิ่งพิมพ์เนี่ยเขาเขาก็บอกว่าเนี่ยหนังสือของคุณวิจักขณ์เนี่ย อ๋อมัน มันหัวก้าวหน้ามากเลย มันต้องใช้เวลายี่สิบปีคนถึงจะตามทันผมผมว่า เฮ้ย คิดไงครับ
ก็ ไม่ชอบครับเพราะว่าขายไม่ออกครับ คือ คือ คือมัน คือ ผมว่ามัน ยังไงอ่ะคือจริงๆแล้วงานตุงปะเนี่ยมันก็มีคนทำมาก่อนแล้วนะครับ คือไม่ใช่ว่ามันอยู่ๆก็ แนวนี้อย่างสวนเงินมีมาอย่างเงี้ย อย่างผมอาจจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าก่อนที่ผมจะมาทำสำนักพิมพ์ปลากระโดดเนี่ยผมทำงานกับสามสำนักพิมพ์มาก่อน นะครับ สำนักพิมพ์แรกก็คือสวนเงินมีมานะครับที่ทำหนังสือหลายเล่มเนี่ยในที่นี้ก็มีนะครับแล้วก็ทำงานของตุงป่าด้วยครับทำงานของผู้สาธิเบศด้วย สำนักพิมพ์ที่สองที่ผมทำก็ผมก็นับถือมากก็คือโกมลพิมพ์ทอง นะครับเป็น สำนักพิมพ์ที่ทำหนังสืออุดมคติหลายเล่มที่ผมโตมากับมัน แล้วก็ภูมิใจมากที่ได้แปลเล่ม Cutting Through Spiritual Materialism เล่มสีแดงนะครับ แปลใหม่จากจากงานเดิมของคุณพจนากับอาจารย์วีระสมบูรณ์ แล้วก็เล่มแล้วก็สำนักพิมพ์ที่สามที่ทำด้วยก็คือฟรีมา นะครับ เอ่ออันนี้ก็ต้องพูดด้วยความเคารพเลยนะครับว่าทำสำนักสามสำนักพิมพ์มาก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีปัญหาทุกสามทุกสำนักพิมพ์ที่ทำด้วย นะครับมีปัญหา จนรู้สึกว่า โอเคก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องแบบว่าไม่เป็นเพื่อนกันแต่ว่ามันทำด้วยกันยากในระดับหนึ่งเพราะว่ามันจำเป็นต้องคุยกันหลายเรื่องเกินไปนะครับ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอาจจะ ชี้ให้เห็นสองสามประเด็นว่า ทำไมมันถึงจะต้องแยกตัวเองออกมาเพื่อขับเคลื่อนบางอย่างด้วย อย่างหนังสือของคุณพจนาเนี่ยครับ คุณพจนาแปลหนังสือตุงป่าหลายเล่มนะครับชัมบาล่าไอ้นิวยอร์กเจ้าอะไรพวกนี้ งานพจนาเนี่ยก็อ่านดีนะครับมีเก็บเนื้อหาใจความได้เยอะมากนะครับแล้วก็ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีคนแปลงานนี้ตั้งแต่สมัย ยี่สิบสามสิบ ปีก่อน แต่ผมว่างานของคุณพจนาเนี่ยมีโวหารเยอะเกินไป นะครับ มีความเป็นมีความเป็นสำนวนโวหารเยอะเกินไปแล้วมีความเป็นกวีในแบบคุณพจนาในแบบความเป็นไทยๆกวีไทยที่ยุคอุดมคติเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นงานคุณพจนาเนี่ยอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะซาบซึ้งนะครับแล้วมันจะมีความรู้สึกมีอุดมคติบางอย่างแฝงอยู่ มันจะทำให้มันจะขับเน้น กลิ่นของความเป็นทิเบต หรือกลิ่นของความเป็นกวีอะไรบางอย่างศิลปินอะไรบางอย่างของตุงปะออกมามาก จนบางครั้งมันมากเกินไป จนไปกลบกลิ่นอื่นๆที่ตุงปะพยายามจะสื่อนะครับ กลิ่นที่ผมว่ามันหายไปก็อย่างเช่นกลิ่นทางด้านจิตวิทยา ตะวันตกมันหายไปจนบางทีไม่เหลืออยู่เลย นะครับคือจิตวิทยาตะวันตกเนี่ยมันจะสื่อสารประสบการณ์อย่างตรงไปตรงมาแล้วมี logic เป็น step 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 นะครับแล้วตาม logic ได้ไปเรื่อยๆแล้วก็พูดถึงเรื่องตัวตนกับความไม่มีตัวตนเนี่ยอย่างเป็น logic เข้าหากัน นะครับอันนี้เป็นจุดเด่นของชีวิตภาษาจิตวิทยาซึ่งงานพจนาเนี่ยดูจะขาดกลิ่นนี้ไป นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งซึ่งผมก็จะมีปัญหากับส่วนมีมาแล้วก็โกมลในแง่นี้เพราะว่าเขารับงานคุณพจนามาก่อน แล้วก็ปัญหาอย่างนึงก็คือว่า สำนักพิมพ์ในเรื่องทำเรื่องศาสนา จิตวิญญาณพวกนี้ครับส่วนใหญ่ที่ทำอยู่เนี่ย เขาจะมีระบบการทำงานที่ผมไม่เห็นด้วยอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาจะมีคนแปลที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับหรือว่า คนแปลที่รับจ้างเนี่ยมาทำให้ แต่เขาจะมีบรรณาธิการครับเป็นบรรณาธิการแปลที่อยู่ top ของคนแปลทีหนึ่ง ซึ่งบรรณาธิการพวกนี้เนี่ยก็จะนับคนได้ ก็พจนาอีกนะ ผมไม่ได้มีปัญหากับพจนานะแต่ว่าคือพจนานะครับแล้วก็รอจันทเสนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะเป็นคนรุ่นอายุประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบขึ้นไป ประมาณนี้แล้วเขาก็จะมีสไตล์การทำงานที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็เก่งในแบบของเขา แต่ผมแบบผมไม่เอาอ่ะแบบผมไม่อยากผมไม่อยากเดินทางนั้นน่ะ ผมอาจจะแปลห่วยกว่าเขามากนะครับแต่ขอผมแบบว่า ปลอดจากอิทธิพลการ สั่งสอนหรือการขัดเกลาภาษาของเขาอย่างนั้นได้ไหมเนี่ยผมก็รู้สึกอึดอัดมากแล้วผมก็พยายามจะสื่อสารเรื่องนี้แต่ก็กลายเป็นว่าผมก็แบบ หนึ่งไม่ฟังผู้ใหญ่อหังการ นึกว่าตัวเองเก่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็อาจจะจริงนะครับแต่ว่า ผมก็รู้สึกว่าเออก็อยากจะเลี่ยงตรงนี้ไป แล้วมีประเด็นที่สามที่อยากจะพูดก็คือเรื่อง ศัพท์แสงทางศาสนาเนี่ยครับ เวลาแปลงานจากฝรั่งนะครับแปลจากภาษาอังกฤษสมมตินี่ภาษาอังกฤษนะครับ แปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะมีปัญหาอันหนึ่งก็คือว่า โดยที่ไม่รู้ตัวครับ คนแปลส่วนใหญ่ก็จะใช้ศัพท์พุทธศาสนาเถรวาทใส่เข้าไป นะครับ อย่าง egolessness นะครับ ก็ใช้คำว่าอนัตตาเข้าไปเฉยเลย นะครับ ซึ่งโอเคมันก็อาจจะ make sense เพราะว่ามันก็ความหมาย เดียวกัน เดียวกันนะครับ แต่ผมก็จะไม่ใช้คำนั้น ผมก็จะใช้คำว่าไม่มีตัวตน ธรรมดาตรงไปตรงมา egolessness นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเยอะมากนะครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับอนัตตานี่ตัวอย่างเดียวแต่ว่ามันมีศัพท์เยอะมากที่ผู้แปลงานศาสนาคนไทยเนี่ยพยายามจะแทรก ว่าฉันรู้ว่าฝรั่งหมายถึงอะไรฉันรู้ว่าฝรั่งหมายถึงอะไรแล้วก็ดึงกลับเข้ามาดึงกลับเข้ามาเพราะตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นปัญหา นะครับเป็นปัญหามาก อ่ะขอแถมอีกอันหนึ่งนะครับ ปัญหาเยอะ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการใช้คำราชาศัพท์พระพุทธเจ้า นะครับอันนี้ผมเห็นปัญหามาก แล้วบางเล่มที่พูดถึงพระเจ้าเยอะเนี่ย จริงๆแล้วเนื้อหาก็ต้องการสื่อสารเรื่องจิตวิทยาหรือเรื่องการเดินทางของภายในของปัจเจกบุคคลแต่เขาเล่าถึงพระเจ้าในแง่ของมนุษย์ที่เหมือนกับเรา แต่แม่งดันไปใช้ราชาศัพท์อะนะครับ พอไปใช้ราชาศัพท์ปุ๊บเนี่ย พระองค์ทรงเดินพระองค์ทรงย่างกรายเข้าไปใน ป่า รู้สึกถึงความวิเวกสงัดพระองค์ทรงประทับนั่ง เห็นดวงดาว อะไรเนี่ย คือมันมีความ ขรึมขลังอะไรบางอย่างแล้วก็มีชนชั้นอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันสูญเสีย สิ่งที่หนังสือต้นฉบับเขาต้องการจะสื่อเนี่ยครับอันนี้คือปัญหาที่ผมพบเห็นจากการทำงานกับสามสำนักพิมพ์แรกแล้วรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะทำงานแบบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องแยกออกมาระดับหนึ่งแล้วก็ต้องสื่อสารอะไรบางอย่างไปพร้อมกับการดันหนังสือเรา สร้าง awareness เรื่องอื่นไปพร้อมกันด้วยไม่นั้นเนี่ยงานเรามันก็จะกลายเป็นแบบยังไงครับมันก็จะ ละลายหายไปกับ ยังไงอะความเชื่อเดิมๆหรือทัศนคติเป็นส่วนหนึ่งทัศนคติที่คับแคบอะครับ แล้วมันก็จะไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทุกสารในโลกตะวันตกที่มันกำลังสื่อถึง ชีวิตในโลกสมัยใหม่ คนรุ่นใหม่ ที่เป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วค้นพบค้นหาความหมายที่ตัวเองเนี่ย มันมีกลิ่นยังไงเราจะสูญเสียกลิ่นนั้นไป ซึ่งผมว่ามันจะเป็นสิ่งที่เสียโอกาสที่สุดเลยนะครับเพราะเราไม่อุตส่าห์แปลงานจากฝรั่งมาเป็นภาษาไทยแล้วนะครับเราควรจะเรียนรู้จากเขาอะไม่ใช่ว่าเราแปลงานของเขามายัดใส่ความรู้แล้ว ของเรา